แล้วพูดถึงเรื่องขับถ่ายเป็นยังไงคะคุณแม่ประทับใจไหม
อ๋อ โอ้ยอดเลยค่ะชอบใจมากเพราะว่า
ค่ะ
พอทานแล้วเนี่ยเช้ามาถึงเวลานี่ปลุกละ
อือหือ
ให้ขับถ่าย
อ๋อ แสดงว่าตอนเช้าเนี่ยระบบขับถ่ายจะปลุกแม่ให้ตื่นมาเข้าห้องน้ำ
ใช่ใช่
อ๋อค่ะก็เดี๋ยวอยากจะให้คุณแม่เนี่ยได้ฝากถึงคนที่ยังไม่ได้กินคาวตองเทพาดลค่ะเพราะว่าคาวตองในท้องตลาดเนี่ยมีหลายยี่ห้อมากเลย
อ๋อ
นะคะแต่วันนี้ก็คือคุณแม่ได้ทานคาวตองเทพาดลในฐานะที่คุณแม่เนี่ยปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
74
74นะคะแล้วก็เป็นอดีตพยาบาลวิชาชีพด้วยนะคะอยากให้คุณแม่ได้ฝากถึงคนที่ยังไม่ได้กินคาวตองค่ะแม่คุณแม่อยากจะฝากอะไรกับ
ก็ ค่ะก็
เพื่อนๆมั่ง
อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองหันมาใช้ดื่ม น้ำคาวตองตัวนี้นะคะ มันปรับสมดุลในร่างกาย นะคะทำให้แข็งแรงสดชื่นค่ะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะเอ๊ะถ้าเกิดว่าคนเขาแบบว่าอยากจะถามอยากจะโทรมาถามคุณแม่อยากจะโทรมาคุยกับคุณแม่ได้ไหม
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ที่เบอร์อะไรคะ
08145451 014
อีกครั้งหนึ่งค่ะแม่
0814545014
โอเคค่ะคุณแม่นาดน้อยนะคะใครที่มีอาการเหมือนคุณแม่ก็ลองโทรมาถามคุณแม่ว่าคุณแม่กินยังไงขวดนึงเนี่ยกินได้ถึง2
ค่ะ
เดือนครึ่งเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะคุณแม่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เชียงใหม่ค่ะ
อยู่เชียงใหม่เจ้านะคะ1 ขวดกินได้2 เดือนครึ่งคุณแม่ว่าแพงไหม
ก็ไม่แพงนะคะ
เพราะว่ามันกินได้นาน
ดี กว่า ถ้าเราเจ็บป่วยอะไรไปหาหมอการเดินทางยังจะแพงกว่าที่เราจะได้รู้จักตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ